เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมกลับมาในเกมที่ 2 นะครับ กับ n e x t e r a ตรงนี้ อย่างที่เราทราบกันว่าเราลุ้นกันว่า CG เนี่ยจะมีการปะทะกันอีกไหม แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ JV นะครับ เพราะ JV เปลี่ยนพื้นที่ในการเล่น แต่ว่าเป็น RRQ
อ่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เกมแรกก็ยิงกันและยิงกันทุกเกม recap มาสักนิดหนึ่ง2ทีมนี้นี่เหมือนคู่ปรับคู่รักคู่แค้นกันเลยท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้แค้นกันมาแต่ปางไหน แต่ตอนนี้ลงปะทะกันแล้วนะจ๊ะ
เจอกันแน่นอนนะคู่นี้โดยที่ใกล้ๆเนี่ยมีโทแดกอยู่เป็นตี้เสริมด้วยนะซึ่งไม่รู้ว่าจะวนมาหรือเปล่านะครับ
อ้าวแล้วกลายเป็นว่า JV กับ PE Sport เล่นกันก่อนเลยครับตรงนี้ ด้านหน้าพวกเขาครับเหมือน JV จะดูได้เปรียบกว่าในเรื่องของ HP และพื้นที่การเล่นแล้วโปเตเต้
เอา
headshot ใส่เนโร่ไปลิมิตน็อกดาวน์ LBT โนกี้สวนวันมอมาอ้าวแล้วก็ CG ร่วงลงก่อนแล้ว JV โดน trade คืนมา1คนแล้วเหลือฮองอันคนเดียวก็ PE Sport ถอยออกไปแล้วครับณตอนนี้ต้องไปลุ้นต่อกับ RQ และ CGGG เลยครับ
โอ้น่าจะ
โอ้โหเหลือคนเดียวนะผู้ชม
ใช่ฮะโอ้ละกลายว่าต้องนิ่งไว้ก่อนเลยฮะ
อ๋อสองคน
โอเคมีสอง โอ้ต้องขยับตัวช้าๆเลยฮะเพราะรอบๆนี้เขารอเก็บอยู่แน่นอนนะ
แต่ว่ายังมีโอกาสเอาตัวรอดได้อยู่ครับเพราะว่าโนกี้ถอยไปแล้วแล้วเป็นคอสคิวที่ยืนค้ำกับ RQ อยู่ด้านล่าง
โอ้แต่ปีเตอร์เคลื่อนที่ไปด้านบนเนี่ยมีนกที่ใกล้พอสมควรเหมือนกันนะฮะมีโอกาสเจอ
ดึงวันมอกลับมาได้แล้วครับ
สวยฮะ
แล้วคอสคิวยิงกับใครยิงกับใครแล้วร่วงลงไปเลยครับเป็นอาเบ
อู้เจ็บ
ยิงคอสคิวน็อกไปแล้วเก็บคิวไปเลยครับ
ได้มา2 elim นะทางฝั่ง RQ ครับ
เหมือนว่าเมื่อกี้ CGGG จะเสียให้ทีมอื่นด้วยนะครับเพราะว่า RQ มีแค่2 elim เท่านั้นนะ
ใช่ฮะ โอ้เอาแล้วฮะ
เอาแล้วด้านในครับ JV ตอนนี้นี่ลุกไฟเลยนะฮะ เป็น kill leader อยู่ตอนนี้ครับ
แล้วเขาไปเจอทางฝั่งของโอนิกอยู่แถวแถวนั้นพอดีด้วยนะฮะแล้วก็มี JV ใกล้ๆฮะโอ้โหรอบๆแถวแถว RQ JV ตรงนี้นี่คือพื้นที่ค่อนข้างกระจายตัวกันอยู่ก็จริงแต่ว่าเดินชนกันได้ทุกเมื่อเลยนะ CGG ตอนนี้น่าจะหาที่เล่นอยู่เหมือนกันฮะค่อยๆขยับไปฮะแต่ว่าใกล้ๆนี่ ไปเดินลายไม่ดีนี่มีโอกาสเจอได้ทุกคนเลยฮะ
Reverse Race นี่น่าจะสบายๆ คล้ายๆกับ
ใช่
Attack All Round ในเกมแรก
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าตอนนี้ score kill ขึ้นมาครับ JV 3 RQ 2 แล้วก็ PE Sport รวมถึงโทดักครับ 1 นะครับ
ครับผม โอ้ต้องให้กำลังใจเลยฮะตอนนี้ทางฝั่ง CGG ฮะจะกลับมาได้หรือเปล่าต้องรอดูกันนะแล้ววันมอเหมือนจะไปเจอกับทางฝั่งของฮงอันด้วยฮะแถวๆด้านล่างนะฮะ มี RQ ตามมาด้วยเหมือนกันครับ
วันนี้หนี RQ อยู่ครับต้องเอาตัวรอดไปก่อนครับช่วงนี้ครับ เพราะว่าเหมือนจะ ไม่ยอมเลยครับ RQ บอกแล้วเจ้านี้เขาคู่ปรับครับเพราะว่าเกมแรกเนี่ย CGGG เขาไปยิง RQ เสียไป3คนเลยนะครับ
นี่ก็เหลือ1คนเหมือนกันนะทางฝั่ง PE ฮะหลบเหมือนกัน ใครจะโดนก่อนดีกว่าฮะมุม
ไปไปมามา PE Sport ที่มาหลบแถวนี้แล้ว CG วิ่งผ่านจะโดน RQ แทนนะครับ
นั่นสิฮะ
ของอาร์ตนะคนสุดท้ายหรือเปล่าคนสุดท้ายของ PE Sport ด้วยครับโอ้ ของอาร์ตบอกอะไรละลากเขามาทำไมครับเนี่ย โอ
โดนลูกหลงไป้ด้วยฮะ
รับเวรรับกรรมแทนครับมันดูยากฮะดูยังไงก็รอดยากครับเรียบร้อยครับ PE Sport จบ12ครับ
ยาก จริงฮะ รอบนี้ถือว่าดีฮะทีมไทยไม่ได้ออกเร็วนะครับตอนนี้ โอ้แล้วกลายว่าทางฝั่งของโอนิกกับ JV ชนกันแล้วเรียบร้อยฮะด้านล่างตอนนี้ฮะ ยูเมนครับได้มาเหมือนกันนะรอตั้งวอลไว้ก่อนแล้วคูก้าเจ็บเหมือนกันนะตอนนี้ ค่อนข้างเป็นที่เปิดนะฮะพยายามจะรอหามุมดึงเพื่อนหรือเปล่าฮะแต่มีคูก้ายิงมาฮะจากทางฝั่งโอนิกโดนไปนะครับตอนนี้ฮะ แต่เขาก็ดึงกลับมาได้เหมือนกันนะ ค่อยๆดันมาเห็นการีอยู่ตรงนั้นฮะไกลๆฮะลิมิตแต่ว่าน่าจะ ลองเคาะไปดูทีนึงก่อนเจ็บเหมือนกันนะฮะแต่ ล้อมจับได้นะครับเนี่ย
โอ้กลายเป็นว่าเหมือนจะแยกกันเล่นครับตอนนี้ครับ
คนเดียวฮะ
เป็น 2-2 หรือเปล่าครับเจวี
ใช่
ไล่ทีละคนละปีเตอร์ดึงคอสซิลกลับมาได้ครับนี่คือสัญญาณที่ดีของทีมไทยครับยังไม่มีใครออกแล้วทีมแฟลตครับ ไปน็อกกาดูจากออนิกมาครับ
โอละกายว่าตอนนี้โอนิกอ่ะคือด้านหลังไปโดนทางฝั่งแฟดแจมมาครับแล้วข้างหน้าเนี่ยคือ JV กำลังไล่ทางฝั่งโอนิกอยู่เหมือนกันนะ2คนนะ ตามหาเลยฮะดึงกลับมาได้1เหมือนกันในตอนนี้ฮะ
แต่ตอนนี้5 elim ของ JV Sport ก็เพียงพอในช่วงต้นเกมแล้วนะครับเดี๋ยวดูวิธีการเคลื่อนที่ในวงต่อๆไปเฟสต่อๆไปหน่อยว่าแต่ละทีมจะไปยังไงครับ คูก้าครับน้องดาการีมาอีกหนึ่งเก็บคิวได้เลยหรือเปล่าครับมาครับเพิ่มเติมมา
โอ้ค่อนข้างน่าจะยากครับเพราะว่าโอนิกเขาแยกกันเลยฮะ2คนนี้ปล่อยพื้นที่เล่นเลยฮะทั้งการดูทั้งคีบะนะ น่าจะรอดไปได้
อีกสิ่งหนึ่งที่อยากเห็นก็คือไฟแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตในเกมนี้นะครับรวมถึง Reverse Red ที่ยังไม่ได้มีการ warm up ในช่วงต้นเกมเลย
ครับผม
CG กลับมาครบ4คนเป็นที่เรียบร้อยครับสมิงครับโอ้โหพูดถึงยิงเลยก็ยิงในหน้าออนิกน็อกดาวน์ไปแล้วทีมแฟลตเหมือนจะเจอแล้วเจอไหมยังไม่เปิดครับแต่น่าจะเห็นกันแล้วครับ
เอา แต่เพื่อนอีก2คนอยู่ไกลนะตอนนี้เล่นฝัดกันเล่น2คนฮะแล้วข้างหน้าเขามี3นะ เอาหรือเปล่าอุ้ย
ชินยิงไม่โดนยิงไม่โดนแล้วปิดไอวอลก่อนโจนา
เฮ้ย ปึ๊บ
CR7 ครับ
เจ้าหรือเปล่าฮะเพราะว่าเขารู้ตัวแล้วแบบนี้ฮะ
เหมือนจะเอาครับเหมือนจะเล่นครับแล้วทีมแฟดอยู่นอกวงด้วยแบบนี้ ความได้เปรียบของตัวบุรีรัมย์จะดูดีกว่าครับ ยึดพื้นที่ high ground สูงบนหลังคาบ้าน
ทำได้ดีฮะพื้นที่ด้านบนตอนนี้แต่ว่าเหมือนจะยังหาตัวไม่เจอครับค่อนข้าง rotate กันเก่งเลยแต่เจอตรงนี้อยู่ครับโจได้ไงดีวอไว้ก่อนนะทางฝั่งของแฟดครับพยายามจะตามเข้าไปชาร์จแต่ว่าเจอยิงจากด้านหลังมาต้องถอยมาก่อนนะแฟดพยายามจะยื้อพื้นที่นอกบ้านเอาไว้ครับทางฝั่งยานบินรอหามุมจะเข้าอยู่แล้วตรงนี้ฮะโอ้โหปาดมาได้ไปเหมือนกันนะแต่ว่ารอดูท่าทีได้ไหมแล้วเหมือนจะถอยออกมาก่อนเลยฮะแฟดเล่นนอกวงฮะหนึ่งคนรอฮะสเกลด้านนอกฮะ กะว่าถ้าเดินเผลอมานี่โดนยิงแน่นอนนะระหว่างหลังคาพยายามจะคุมพื้นที่ไว้ก่อนแต่ไม่ทันนะ
ทีมแฟนเหลือ2คนแล้ววาสนามาข้างหลังแล้วยิงยันบินร่วงไปครับจะตามเลยไหมประตูวาร์ปตามไม่ตามครับ
อุ้ย
เหลือคนเดียวเท่านั้นก็ทีมแฟลตไปยิงเขาก่อนแล้วแบบนี้ไม่เอาไว้ครับทีมแฟลตจบ11เลยครับวาสนาจัดให้
สีริมทันทีฮะทางฝั่งบุรีรัมย์ฮะตอนนี้ฮะ
ส่วน CGGG เกมนี้ก็ชุกกันยาวๆโปเตเต้น็อกดาวน์การดู29มาดูวงกันสักนิดนึงออกขวาบนเลยท่านผู้ชมจ๋า
โอ้โห
โอ้ยแบบนี้มีสิทธิ์ที่ Reverse Race จะเจอกับบุรีรัมย์ในลายการเดินเหมือนกันนะครับตัวในแท็กออราวด้านบนต้องตีฝ่าวงล้อมเหมือนกัน
ใช่ฮะ CGG กำลังขยับเข้ามาตามด้านซ้ายของวงเหมือนกันฮะและใกล้ๆเนี่ยมีอินโดสตาร์กำลังขยับมาฮะ ข้ามน้ำนี่มีโอกาสเจอกันได้เหมือนกันแล้วเขาเคาะมาแล้วด้วยฮะ
เอาไงครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไอแท็กออราวชำนาญกับการเข้าตีสุดๆนะครับไม่ได้น่าเป็นห่วงขนาดนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าจังหวะการเข้าเนี่ยจะโดนทีมอื่นบีบจากด้านหลังหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ครับผม โอ้แต่ว่า เหมือน CGG จะห้อยท้ายไว้คนหนึ่งนะใกล้ๆกับ AA นะเป็นคอสคิวนะ
เอาแล้วครับแล้ว CGG ปะทะตรงๆกับอินโดสตาร์
อุ้ย ไหวเปล่า
ทรัพยากรไหวหรือเปล่าครับเอาครับกองเชียร์ต้องเชียร์หน่อยครับปีเตอร์ถอยกลับมาพยายามจะเล่นเกมสวนแต่โดนระเบิดโอ้โหแบบนี้น็อกเลยครับแล้ววันมอน็อกตามแบบนี้ข้างหลังเป็นออนไฟโดนยิงอีกอินโดสตาร์เก็บ3
จำนวนคนน้อยกว่านะ อุ้ย ปีเตอร์ล่วง
kill แล้วไดมอนด์ครับยิงทางด้านของแรดคืนมาด้านหลังเหมือนกันก็รีเวิร์สเรดเข้าใส่อินโดสตาร์แล้ว ยังอยู่ยังอยู่ฉันยังอยู่คอคิวยังอยู่ดึงก่อนดึงก่อนเอาละครับรีเวิร์สเรดบอกทำเพื่อนร่วมชาติเหรอ
ยังมีคอสคิวอยู่ฮะ ต้องโดนต้องโดน
มันเคี้ยวจริงๆมาแล้วไดมอนด์ลีมเนี่ยเอาหัวไป้เลยครับโอ้โห2น็อกดาวน์และเจวีมายิงการีได้อีกหนึ่งด้วย
โอ ย
อินโดซาเหลือคนเดียวครับตอนนี้แล้วเจวีลิมิตมีคิวขึ้นมาเรื่อยๆโอ้โหเอาไปเล่นนะเจวีนะ
ยังไม่จบนะ
ยิงเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ฮะข้างล่างนี่เขายังไม่ยอมจบกันนะคู่ JV กับโอนิกนะพยายามจุกไปจุกมาทั้งสองทีมนะ
แล้วเกมนี้ Reverse Red ได้พื้นที่ที่ดีไปแล้วนะครับเหลือทีมไทยทีมอื่นที่กำลังจะเข้าสู่วงล้อม
โอ้แล้วพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มี AA มีบุรีรัมย์นะฮะแล้วก็มีออนไฟอยู่ใกล้ๆด้วยฮะ CGG น่าจะรอฟาร์มก่อนเลยฮะ พื้นที่ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะถ้าเข้าไปตอนนี้น่าจะเจ็บนะครับ
อ่ะเซนครับ เห็นอินโดสตาร์อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ น่าจะแจ้งเพื่อนแล้ว วงต่อไปเนี่ยแหละครับเป็นปัญหาของหลายๆทีมแน่นอนครับ
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวรอดูการอัปเดตวงในเฟสที่3นะครับในแถวของเราอยู่ขอบวงครับบุรีรัมย์เข้าแล้วแล้วเจอ JV นะโอ้ 8 elim ก็
ใช่ครับ
JV เกมนี้
ใกล้ๆมีโอนิกอยู่ด้วยนะ3ตี้ตรงนั้นครับทางฝั่ง JV บุรีรัมย์โอนิกนะครับผม AA ก็มองอยู่ผ่านๆตรงนี้ฮะอาจจะได้ชนกัน นะครับ โอ้โหแต่ว่า สุ่มเสี่ยงน่าดูที่จะยิงกันเองเหมือนกันนะครับเนี่ย
มีสิทธิ์สูงครับเพราะว่าออนิกเนี่ยอยู่ตรงนี้แค่2คนเท่านั้นครับถ้าเปิดไฟเนี่ยบุรีรัมย์ตามแน่นอนแล้วโปเตเต้ซัดใส่นะครับการดู29ร่วงลงไปแล้ว
อุ้ย
CGGG ครับอยู่ฝั่งทางนู้นยิงการีล่วงเหมือนกันเป็น headshot เลยครับปีเตอร์
เก็บงานให้ฮะตรงนี้ทางฝั่งบุรีรัมย์ตอนนี้ยังอยู่กันครบนะแต่ว่ารอบๆนี้มีเสียงปืนดังมากมายวางวอลไว้ก่อนนะวาสนาเข้ามาจะเจอไหมเหมือนจะหาไม่เจอ JV พยายามจะแข็งใจไว้ฮะยังไม่ชนกันนะตอนนี้พื้นที่ด้านนอกเนี่ยก็มีหลุดมาหนึ่งคนเหมือนกันนะวาสนาจะเอาฮะ เคาะวอลไปฮะแต่ว่ายังวอดื้อไว้อยู่เหมือนกันไม่ยอมจบง่ายๆฮะตรงนี้ฮะแล้วน่าจะได้หรือเปล่าเจอจนได้ฮะและก็โอ้โหพยายามยื้อเต็มที่เหมือนกันแต่ไม่ไหวฮะ
ต่อไปมาบุรีรัมย์เหลือ2คนนะฮะวัฒนาเลือดน้อยด้วยแล้วออเรดี้ยัดใส่ปาเตเต้น้องดาวไปเหลือแค่2คนแต่สู้ตายเหลือเป็น3-1กันแล้วเอโพซี่น้องดาวกาลีจาก
ใช่ฮะ โอ้
M79 เหลือคนเดียวก็วาสนาบอกคนเดียวแล้วไงเล่นหมดเกโรโลน้องดาวแรดไปแล้วยิงอยู่ตรงนี้คูก้าแล้วเป็นบุรีรัมย์จบอันดับ10ไปครับ
มาดิ โอ้ไม่ไหวฮะเสียเวลายื้อด้านนอกนานเกินไปหน่อยครับกลายเป็นว่า JV ตอนนี้ได้13 elim เลยฮะ
โอ้แล้วตอนนี้ไอแท็กออราวกำลังจะเข้าวงครับส่วนรีเวิร์สเรสตี CGGG อยู่ครับ โอ้มีทอรัสด้วยแล้ว RRQ มาจากไหนไม่มีใครทราบครับแล้วเป็นเลกันลอสยิงโปเตเต้ร่วงลงไปแล้ว เหลือ 2 คนครับลิมิตโอ้โหแล้วคูก้าร่วงแต่ดึงก่อนดึงกลับมา3คนครับตรงนี้
เหลือ 2 โอ้คนเดียว อ๋อดึงทันโอเค
RQ เล่นดีมากครับ
เขาไม่ปรากฏตัวในพื้นที่ใหญ่ๆเลยนะเขารอเล่นนอกวงตลอดฮะรอซ้ำคนที่ไฟเสร็จนะครับ
แต่ Reverse Red ก็เช่นเดียวกันนะเก็บคะแนน kill อย่างต่อเนื่องตอนนี้จัด CGG ไปอีก2 kill ครับ
ครับผม
โอ้ CG นี่
เดินหน้ามาเจอออนไฟอุ้ย
ลำบากลำบนมากเกมนี้การดูยิงออนไฟ ออกจากเกมไปครับ
โอ้อยู่นานแต่ elim ไม่เยอะเลยนะฮะทางฝั่งของ ออนิกนะครับ
โอ้แล้วนี่ Reverse Red ครับย้ายบ้านครับ
โอ้ขยับบ้านกันใหญ่
น่าจะคนละหลังกับทอรัสเลยดัตน็อกดาวน์ออกัสครับ กดชาร์จบัตเตอร์ยัดเข้าใส่เลยทันทีครับ
ด้านบนนี่พูดตรงๆไม่มีทีมไทยเลยนะฮะข้างในวงครึ่งบนเนี่ยนะฮะ
โอ้โหแล้ววงแบบนี้ปะทะ3หรือเปล่าครับ
อุ้ย
โอ้แล้วโปเตเต้ครับเข้ามายังไงครับไอ้แท็กของเราเหลือ2คนนะครับตรงนี้จะยิงทอรัสหรือไม่
ต้องยิงอะไม่งั้นเล่นลำบากแน่นอนนะเอาแล้วเจอ
และไดมอนด์เอาให้เลยครับเอาไป2ครับ2น็อกไปก่อนเลยคมๆ7 elim จากรีเวิร์สเรด
ค่อยๆเก็บแต้มมาทางฝั่งเรดเพิ่มขึ้นนะตอนนี้ด้านนอกจะมีปะทะกันอยู่ด้านซ้ายมี AA ฮะ เหลือกันอยู่2คนโดยประมาณนะที่ยังขยับไม่ค่อยได้ฮะพื้นที่ด้านหน้านี่โดนเคาะกระจายจากทางฝั่งของโทแดกเลยนะ
ครับแล้วทอรัสเมื่อสักครู่นี้จบอันดับ8ไปแล้วนะครับ7ทีมครับ ในวงนี้ ลิมิตยังอยู่ครับ
อินโดสตาร์เก็บพื้นที่ด้านในวงค่อนข้างดีเลยฮะ 2-3 คนตรงนี้ฮะครอบไว้ไม่ให้เข้านะครับโทแดกเหมือนเล็งนานมากแล้วแต่ว่าเข้ายังไม่ได้ฮะ
แม้ว่าจะเหลือแค่คนเดียวแต่คะแนน elim เยอะเหมือนกันนะครับ JV 14 elim ครับภาษีที่จะเล่นได้มากสุดก็น่าจะเป็น
ใช่ฮะ
Reverse Race ตอนนี้ครับจริงๆถ้าลิมิตไม่ยิงเนี่ยเขาเข้ากลางวงได้3คน4คนไปแล้วนะครับแต่ว่ายิงดักไว้อยู่เอาละครับ Reverse Race เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยแต่ว่าเจอกับอินโดสตาร์ต่อเนื่องเลยครับ ไหวไม่ไหว
ต้องวัดใจดูแล้วครับตรงนี้ทางไดมอนด์อุ้ย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไม่โดนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ขออีกทีขออีกที
ยังไม่โดน
ยังดื้ออยู่ฮะไอทีนเดียฮะพยายามจะหลบเท่าที่หลบได้ฮะแต่ว่าข้างในมันนัวเหลือเกินนะคนอย่างเยอะตั้งวอไว้ก่อนฮะรอหาที่เล่น
โอ้แล้วบนหลังคาก็มีแล้วแอคแท็กออลาวลงมาแล้วครับโอ้สเตเดียมนี้ครับลงยิม
ใช่
ยิงกันมันเลยครับ
แล้ว RQ เข้าไปแล้วฮะน่าจะวาร์ปขึ้นหลังคาไปฮะด้านบนมีไฟอยู่ใช่ฮะเลกาลอสเจ็บมากตรงนี้ต้องรอก่อนแต่ไม่ไหวเหมือนกันนะอาเบเอาได้หรือเปล่าฮะโอ้โหนัวมากๆตรงนี้ฮะใครเป็นใครบ้างไม่รู้ต้องยิงกันก่อนแล้วโอ้โหหลายวอหลายชั้นเหลือเกินนะ
ยิงกับโทดักนะ
เอาไงได้ไหมฮะทางฝั่งเซนไม่ไหวฮะเจ็บหลังฮะเรียบร้อยร่วงไปก่อนเลยฮะ RQ ยังอยู่กันครบ4คนนะแล้วเขามี14 11 elim ด้วยนะฮะ โอ้โหมาเนียนๆเรื่อยๆแล้วโทดักจบที่7เลยฮะ
RQ นี่มาน่ากลัวมากครับ2 เกมตอนนี้นี่คะแนนอยู่ระดับ
ไปตรงนี้ ใช่
top เลยครับ Reverse Red ยังอยู่กันครบนะครับส่วน Attack All Round 2 คนส่วน JV 1 คน Indo Star ครับคนสุดท้ายเสร็จทางด้านของ Diamond ไปก็จบอันดับ6ออนอีก2คนครับเอายังไงดีเล่นต่อเลยไหมกาดูนี่ตายเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้นะชุบกลับมาบ่อยนะฮะ
ใช่ฮะ โอ้แต่ว่านอกวงเนี่ยโดนเห็นแล้วนะครับทางฝั่งของลิมิตฮะนอนรออย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้ฮะ
ณตอนนี้เนี่ยสัมปทานด้านบนหลังคาคือ RQ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น
ครับผม
Reverse Red นะครับต้องดูแล้วว่าด้านบนกับด้านล่างเอายังไงแต่เลกันลอต
อุ้ย แล้วก็ลอดดัน
เลกันลอตเลกันลอตโอ้ย
แล้วก็ลอด ยาแล้วก็ลอดยาอุ้ยอุ้ย
นี่ไงเรา
นี่ไง เอาดิ
อะไรจะมาตุ๋ยเหรอแต่ตอนนี้ดัดใส่แล้วลิมิตต่อลิมิตบอกให้2ให้2ไหมเหลือ62ตอนนี้เอายังไงนี่ยังไงเล่า
ได้ไง
โอ้โหแบบนี้เจวีจบอันดับ5ก็จริงแต่ทำความเสียหายกับ RRQ เยอะเลยครับ
ใช่ฮะโอ้โหจากการที่ต้องมาโดนดึงไป2คนแบบนี้ง่ายๆฮะแล้วกลายว่าด้านในฮะเรดได้มาเหมือนกันนะ จัดให้ฮะตอนนี้ดูลีเดอร์ใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับนอกวง RQ ดัสก็พยายามจะหยอดเน็ตเข้าไปเรื่อยๆเหมือนกันนะให้ A เล่นยากครับตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ AA จบครับผม
อุ้ยยังโชคดีครับที่ มี skill ป้องกันระเบิดไว้อยู่ตรงนี้สเตฟฟี่ครับ RQ 3 คน Reverse Red ยังอยู่กันครบครับแต่ว่าพื้นที่ของ RQ เหมือนจะปิดล้อมหมดเลยรวมถึงออนิกที่เหลือคนเดียวครับตอนนี้
แล้วมีเศษข้างหลังด้วยนะที่รอเป็นตัวแปรฮะ
นี่แหละครับนี่แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เอาไง เล่นเปล่ากาดูเอาหน่อยเปล่า เจอหลังตรงนั้นแหละได้ไหมอาเบไม่ได้เอาจะดูเองตายเองฮะใช่
อ้าวตายเองครับ
โอ้โหกลายเป็นว่าเสียเวลาดูอยู่นานนะฮะแล้วอาเบน่าจะรอดกลับมาได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเรสตอนนี้เหลือ3คน14ริมเดินเจอหน้ามาครับสมิงเอาไงดีฮะม้วนมาหากันไม่เจอแล้วโอ้โหตรงนี้ฮะเป็นดัสฮะที่ยิงเนมเลสไปฮะ
โอ้แล้วไปแยกกันเล่นครับทางดับ Reverse Red แล้วมันคนละทีมด้วยครับไม่ใช่อะไรหรอกก็เหลือไดมอนด์คนเดียวกาดูจบก่อนครับแล้วเหลือ2คน2ทีม
เอา
RQ กับ Reverse Red เอายังไงไดมอนด์ยังไม่จบขึ้นรถขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้แล้วจบเลยครับแบบนี้เป็น RQ ขวาบูย่าที่2ไปครับ
โอ้โห พวกเขามาเงียบๆเหลือเกินฮะรอบนี้ไม่ค่อยมีใครไปยุ่งกับเขาฮะ มาจากมุมขวามือค่อยๆไหลมาฮะ
หลายๆทีมของทีมไทยค่อนข้างที่จะเก็บคะแนน elim ได้ดีนะครับ
ใช่ฮะ
ยังคงน่าเป็นห่วงสำหรับ CGGG